เชียร์ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆแล้วครับจนถึงทุกวันนี้ครับ ก็ชื่นชอบในเรื่องของสไตล์การเล่นมีตำนานมีที่มาที่ไปแม้ว่าที่ผ่านมามีอยู่ช่วงหนึ่ง30 ปีไม่ได้แชมป์ลีกสูงสุดเลยแต่ว่าก็ชื่นชอบนะครับชื่นชอบทีมลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ จำความได้ตั้งแต่เล่นฟุตบอลเป็นตั้งแต่อายุไม่ถึง10 ขวบนะครับจริงๆฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลนั้นเหมาะสมที่จะเป็นแชมป์อย่างยิ่งถ้าไม่มีแมนซิตี้แต่ว่าก็มันเป็นเรื่องที่ เป็นเสน่ห์ของฟุตบอลนะครับถ้าจะนำโด่งไปเลยหรือว่าตามอย่างเดียวเลยก็ไม่สนุก นะครับถ้าเล่นได้ขนาดนี้ฤดูกาลไหนก็ตามเป็นแชมป์แน่แต่ว่าแมนซิตี้เขา ก็มีดีไม่ค่อยสะดุดเลยนะครับ ก็ยังลุ้นยังหวังว่า ลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะต้องประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นครับจริงๆการที่คล็อปต่อสัญญาไปอีกก็ถือว่าตัดสินใจถูกต้องเพราะเป็นการต่อยอดทำงาน ที่ถือว่ามาถูกทางแล้วนะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้ลุ้นถึง4แชมป์นะครับ แล้วก็นักเตะถือว่าจากที่ผ่านช่วงยากลำบากนักเตะเจ็บนักเตะไปเล่นให้กับทีมชาติแต่กลับมาตอนนี้ถือว่ามีตัวเลือกมีทางเลือกมากมายซึ่ง ถ้าลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จอย่างนี้นักเตะระดับบิ๊กเนมซูเปอร์สตาร์ในทีมก็คงจะไม่คิดย้ายไปไหนนะครับคล็อปก็น่าจะ กอบโกย ความสำเร็จให้กับลิเวอร์พูลให้กับแฟน ชาวเดอะคอปต่อไปครับคือถ้านักเตะตัวหลักๆในทีมไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูกองหลังกองกลางกองหน้ายังอยู่หรือว่าได้มาเสริม ก็ยิ่งเป็น สิ่งที่ดีเพราะว่าได้เล่นร่วมกันมานะครับฤดูกาลเดียวก็ดี2 3 4 5 ฤดูกาลที่ผ่านมาก็ดีนะครับยิ่งถ้าได้เพิ่มมาก็ถือว่ามาปรุงแต่งมาเพิ่มศักยภาพ ความสามารถของทีมให้สูงขึ้นไปอีกดังนั้นแน่นอนว่าเราก็ต้องหวังแชมป์เลยครับแชมป์ที่เคยได้ก็ป้องกันแชมป์ได้ที่ยังไม่เคยได้ก็ต้องเป็นแชมป์ให้ได้ครับ คือด้วยผลงานของลิเวอร์พูลปีนี้เราก็เห็นนะครับแม้กระทั่งแฟนแมนยูก็ทราบดีว่าก็ต้องรอเวลาเพราะว่า ลิเวอร์พูลเคยคอยมาตั้ง30 ปีถึงประสบความสำเร็จได้ช่วงเวลานี้ ก็เป็น เรื่องของแมนยูต้องรอบ้างการที่ได้ผู้จัดการทีมมาเทนฮากนะครับ ก็ยังแซวเล่นๆกับเพื่อนที่เป็นแฟนแมนยูบอกว่า ปีหน้าหรือว่า2ฤดูกาลนี้เทนฮากหรือว่า 20 ฮากเลยนะครับให้20ฮากเลยก็ยังทำแมนยูกลับมาเป็นแชมป์ไม่ได้นอกจาก เสริมแบบเสริมจัดๆเลยทั้งกองหลังกองกลางกองหน้าแบบเสริมแบบเรียนรัดเลยเนี่ยอาจจะมีทางแต่ว่าถ้าก่อร่างสร้างตัวเหมือนกับที่คล็อปทำกับลิเวอร์พูลนั้น ต้อง 3 4 5 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับแต่ก็เอาใจช่วยครับจะได้ขึ้นมาสู้กันแบบเคียงบ่าเคียงไหล่กันอีกครั้งหนึ่งครับ คือไม่ว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูเจอกันเมื่อไหร่ที่ไหนสถานการณ์ของทีมเป็นอย่างไรก็ตาม ก็น่าติดตามชมเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้น The Match วันที่ 12 กรกฎาคมนะครับแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนยูหรือว่าแฟนทีมไหนๆก็พลาดไม่ได้เป็นการทำทีมน่าจะเป็นนัดแรกหรือนัด 2 ของเทนฮากเพราะว่าได้ข่าวว่าแมนยูอาจจะมีโปรแกรม อุ่นเครื่องก่อนเดินทางมาเมืองไทย แต่ว่าถ้าเดินทางมาเมืองไทยเลย แฟนฟุตบอลชาวไทยก็ถือว่าโชคดีที่ได้เห็นเทนฮากคุมแมนยูเป็นนัดแรกนะครับขณะที่ทราบมาว่า ลิเวอร์พูลนั้นมาเต็มทีมเต็มทีมแบบเต็มเหนียวเลยนะครับขณะที่ แมนยูเองโรนัลโด มาครับ เวลานี้ณเวลานี้ยืนยันว่ามา ดังนั้นพลาดไม่ได้แล้วก็ อาจจะแสดงความยินดีล่วงหน้ากับแฟนแมนยูว่าอาจจะได้แชมป์ที่เมืองไทยครับ คือด้วยสถานการณ์โควิด -19 ก็เกือบ3 ปี แล้วเราได้ชม The Match วันที่ 12 กรกฎาคมนั้นถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะครับหาชมได้ยากเกิดขึ้นได้ยาก ดังนั้นต้องไปชม ถ้าชมไม่ได้ก็ต้องติดตามข่าวสารทุกสื่อทุกคอนเทนต์ นะครับ เพราะว่าไม่ได้เกิดขึ้นอย่างนี้นานมาก แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ศึกแดงเดือดนั้นมาเกิดขึ้นในทวีปเอเชีย ดังนั้น อยากจะให้ถึงวันที่ 12 กรกฎาคมเร็วๆครับ